โอเค ตอนนี้ก็สายมากแล้ว เดี๋ยวเราจะรีบแต่งหน้าแล้วก็ รีบแต่งตัวออกไปดีกว่า ก็คือใส่ชุดนักเรียนนะครับ ก็เนียนๆเป็นนักเรียนดูกันว่าฟิล์มจะตกใจไหม ต้องรีบแต่งหน้าเพราะว่าแบบเราจะต้องไปเตรียมของเพื่อที่จะกลับบ้านวันนี้ เสร็จแล้วจะลงเป็นกันแดดนะครับ ใช้มิซูมิเหมือนเดิมเลย วันนี้น่าจะแดดแรงไม่แดดแรงก็ฝนตกทุกคนซิกี่เปอร์เซ็นต์โอกาสฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตายละ วันนี้นะครับอยากหน้าผ่องนิดนึงก็จะลงเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็น tone up อะทุกคนบางวันอะเอ็มไม่ค่อยลง tone up นะ แต่ว่าวันนี้จะลงเพราะว่า จะได้หน้าผ่องๆลงไปช่วงแรกมันก็จะดูวอกๆนิดนึงนะครับ ก็จะเอามาทาคอเราชอบว่ามันกันน้ำกันเหงื่อ คอนซีลเลอร์ใช้ของศรีจันทร์เหมือนเดิม อันนี้ใช้หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็เหลืองอะจริงมันเป็นไง ตัวนี้มันปิดใต้ตาได้เนียนดีนะ เอ็มชอบ วันนี้เราใช้ cushion ของตกแซมมุน วาด dolly eye ก่อน เป็นคิ้วนะครับ อ่ะ เรียบร้อย ใช้ของเซซานนะครับ ใช้ palette ของ อี ทู ดี นะ โอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัวแป๊บนึงเดี๋ยวมา ตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาขยะไปทิ้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถกัน ตอนนี้คืออยู่ เอ็ม อาร์ ที นะครับทุกคน เดี๋ยวจะนั่งไปลงอโศกนะครับ
เจอแฟนแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้คือคนเยอะมาก
ตอนนี้เราก็จะเดินไปหาอะไรกินกัน
ใช่
ก็คือหน้ายมนะ
ไม่อะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็คือเข้าไปแล้ว มีคนดูไม่ออกว่าเราเป็นเด็กปีหนึ่งนะคะทุกคน
ใช่แต่คนคิดว่าเป็นเด็กเพราะเรามาควงเด็ก
รู้สึก เออ
แปลกๆว่ะ
พวกเด็ก นี่คือมา open house เราก็ได้แฟนเลย
เออ
ตอนนี้คือกำลังไปโรงอาหารกันนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่โรงอาหารแล้วแต่ว่าจะไปอีกโรงอาหารหนึ่ง
ใช่
จะไปหาอะไรกิน
มาก เราให้ รุ่นพี่ท้องถิ่นเขาทำงานนะครับ
เรามานั่งนี่ไหม นี่ก็ได้ ตัวนั่งนี่ไหม
ได้
แล้วก็มานั่ง หาที่นั่งทุกคนหาที่นั่งยากมากเพราะว่า ไม่ค่อยมีที่นั่งเลยวันนี้เพราะว่าคนเยอะมาก
ชาชิม
ฮะ น่าชิม อ่ะ
อกไก่ปั่น <laughs>
เออเปรี้ยวอ่ะ
แล้ว mix berry
เอาเหรอ
ก็คือแต่งมาเพื่อที่จะเป็นนักเรียน ใช่ ตอนนี้คือกำลังเดินไปนวัดนะครับผม
คือคนเยอะไม่ไหว
ใช่ คือไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่า เพราะว่าปีที่เราไม่ได้เข้า เพราะว่าปีนี้มาในฐานะเด็กปีหนึ่งก็จะอาจจะได้เข้า
ก็จะไปนวัดหรอ
ก็คือมาเดินดูแถวๆแบบตลาด คนเยอะมาก ตรงนี้ก็คือแบบเหมือนปีที่แล้วเลยล้นออกมา นี่ ที่รัก อันนี้คือเอกอะไร
แฟชั่นแล้วเนี่ยก็จิวเวลรี่
จิวเวลรี่
ใช่อันนี้ก็เป็นการแสดงแล้วก็เนี่ย
การแสดง อันนั้น ของเธอ
ทัศนศิลป์
ภาษาศิลป์และเนี้ย
จำไม่ได้
ตอนนี้ก็มา standby ที่ซุ้มอีกแล้ว
เพราะว่าไปช้อปข้าวมาแล้ว
ใช
ต้องมาทำงานต่อ
่ <laughs> ไปแล้ว มีคนเอากระเป๋าไปเก็บให้นะ ร้อนไหม
ร้อน
แดดแรงไหม
ร้อนมาก เยอะ
ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะไปกินปิ้งย่าง
ๆหรอ
สักอย่าง ไม่ก็ข้าวเที่ยง แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังลังเลว่าจะไปกินปิ้งย่างหรือว่าไปเซ็นลาด เอ้ยเซ็นเซ็นทรัลพระรามเก้า
ใช่
ไปไหน
แล้วอยากไปเซ็นเก้าอ่ะ เซ็นเก้าเธอจะได้ซื้ออย่างอื่นด้วย
ได้ โอ้ อ๋อ ได้หมด
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว เป็น แอล ที ที่คนเยอะมากที่สุดในโลก
ใช่ เดี๋ยวเราจะไป
เซ็นทรัลพระรามเก้าหาอะไรกิน
เซ็นทรัลพระรามเก้าใช่
안녕하세요 ชื่อเป็นจุดอยู่ได้
นี่ตอนนี้ก็คือ
กินข้าว
อิ่มหนำสำราญ
เขาอิ่มแล้ว แต่ก็ยังกินได้อยู่
<laughs> ร้อนเหรอ
อ่ะกินไหม
กำลังกลับไปเมืองใช่ไหม ตอนนี้ก็เลย
ตอนนี้เราก็กลับแล้วกำลังไปตึกศิลปกรรม
ใช่
เสียงป่วยมาก
ดีสักแป๊บนึงก็จะเราก็จะกลับบ้านแล้ว แล้วก็ฟิล์มก็จะกลับ ไปห้องแต่ว่าฟิล์มน่าจะต้องดูอยู่ดูนานก่อน กลับแล้วนะครับตอนนี้
ใช่แดดแรงมาก
คือ คือไปช่วยอยู่สักพักหนึ่งใช่ปะ
ใช่แล้วก็กลับแล้วเพราะว่าเด็กเริ่มแบบเด็กน้อยแล้วแล้วก็อีกสักพักก็จะปิดแล้ว
ใช่ จริง
ใช่
อุ้ยทำไมกล้องมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ก็มันมวน
งง เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วเพราะว่า อีกแป๊บ
ต้องกลับบ้าน
ใช่หนูต้องกลับบ้านเจอกันนะครับไว้เดี๋ยว vlog หน้าจะมา ถ้ามี ไว้เดี๋ยว vlog หน้าจะเป็นไปเดทกัน
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย